เพราะลุงคิดขึ้นข้างบนไปแล้วค่ะ เราก็จะได้ลุยกันเต็มที่ค่ะ แฟนทางบ้านก็มีแฟนทางบ้านถามป้าเพชรซี่พิมพ์ถามเข้ามาในคอมเมนต์นะคะ บอกว่าค่าห้องเท่าไหร่ อุ้ยอยากกินค่ะเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยว อันนี้เส้นบุบนะคะ บุบบุบ Petssy Coffee เป็นกาแฟผสมขมิ้นเพื่อสุขภาพที่หอมมาก เป็นอันดับหนึ่ง
หอมดี
เฮ้ยทำไมมีแต่คนบอกว่าหอม
เออมันหอมเด้หอม
หอม กินเป็นดี
กันข้าว
หอมมาก
มันอร่อยด้วย สดชื่นนะ
เออโอเค Petssy Coffee you never drink alone Cheers สวัสดีค่ะแฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะป้าเพชรซี่อยากลองมากเลยนะคะ นี่ก็อยู่ใกล้ๆโรงแรมเราค่ะ ก็คือในห้างติดกับโรงแรมเรานี่แหละค่ะ ตรงนั้นก็เป็นอาหารจีนที่เราเคยไปกินนะคะนะเห็นไหมคะป้ายแดงๆตรงนั้นนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็เป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ แฟนทางบ้าน ทองสมิธเนี่ยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอดูเมนูก่อนนะคะ นี่ค่ะ อยากลองมากค่ะเขามีเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวด้วยค่ะ แล้วก็ป้าเพชรซี่ไม่กินเนื้อเนาะก็จะมีหมู
ใช่ค่ะ มีหมู
มีหมู
มีเนื้อ มีไก่ค่ะลูกค้า
มีเนื้อเอ้ย มีหมูคุรุโบตะนะคะ ก็เนี่ยค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็เข้าไปข้างในกันนะคะ ส่วนลุงคิดไปกินแซนด์วิชมาแล้วค่ะ โอเคป้าเพชรซี่ขอนั่งข้างในค่ะ เอาสองค่ะ เดี๋ยวแฟนมานั่งด้วยอ๋อขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็นี่นะคะ เมนูของเขาค่ะ ทางร้านเขานะคะ อันนี้เขาก็เปิดให้ป้าเพชรซี่ดูนะคะ เป็นหมูนะคะ หน้านี้นะคะ แล้วก็เขามีของหวานด้วยค่ะ เนี่ยค่ะมีกล้วยทอดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะลองก๋วยเตี๋ยวหมูคุรุโบตะนี่ค่ะ ไม่เคยลองมาก่อนเลยค่ะ แฟนทางบ้านเดี๋ยวจะลองสั่งมานะคะ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวแต่ป้าเพชรซี่ไม่กินเนาะนี่ค่ะ เครื่องดื่มต่างๆเขา อันนี้เป็นเซตมั้งคะนี่ค่ะเป็นเซต นี่ค่ะ เนื้อสดเลยค่ะ เห็นไหมคะวากิว น้ำตกวากิวค่ะ ราคาก็โอเคนะคะว่ามันเป็นเนื้อวากิวเนาะ อันนี้น้ำตกวากิวทองสมิธนะคะ ค่ะ ค่ะ วางเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ มีไก่ด้วยค่ะ อันนี้มีลิ้นด้วยนะคะ ลิ้นวัวทองสมิธนะคะ อันนี้ หมูนะคะ ส่วนอันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือหมู โอเค เดี๋ยวป้าเพชรซี่ขอสั่งก่อนนะคะ โอ้ยมีข้าวต้มด้วยค่ะ แฟนทางบ้านมีข้าวต้มแห้งด้วย ป้าเพชรซี่ก็สั่งไปแล้วนะคะลุงคิดก็ไปซื้อไอติมมานะคะนั่งกินตรงนี้นะคะ ก็รอดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวหมูคุรุบตะ สั่งไปแบบรวมมิตรเลยนะคะ เป็นแบบน้ำตกค่ะ แต่คนที่กินเนื้อวากิวอ่ะ น่ากินค่ะเขามีเส้นให้เลือกนะคะ ก็จะมีทั้งเส้นหมี่ เส้นใหญ่ หมี่เหลือง หมี่ขาว เส้นบุก มาแล้ว
มีเส้นบุกเผ็ดสอง
ค่ะ อ๋อเขามีให้เลือกความเผ็ดด้วยนะคะป้าเพชรซี่สั่งไปเผ็ดแบบ ระดับ2ค่ะ ก็มีเผ็ด กะลับค่ะมีเผ็ดระดับไหน
จะมีไม่เผ็ดเผ็ดหนึ่งเผ็ดสองเผ็ดสามค่ะลูกค้า
อันนี้เผ็ด2
ใช่ค่ะ
เอาเครื่องปรุงด้วยค่ะเผ็ด นี่ค่ะ หน้าตาเขาค่ะ เดี๋ยวมาไปชี้ให้ดูใกล้ๆนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ มีเครื่องปรุงต่างหากนะคะ ขอเขาได้ค่ะ แต่นี่เขาจะปรุงมาแล้วเลยนะคะ เหมือนน้ำตก เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วๆไปอะค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าตานะ นี่ค่ะหน้าตา ก๋วยเตี๋ยวหมู คุรุโบตะรวมมิตรนะคะ เตี๋ยวเรือ น่ากินมากเลย นี่นะคะ เดี๋ยวป้าพิชิก็ขอชิม ค่ะ
ในตึกจะไม่มีจะมีแต่ด้านนอก
อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ อุ้ยแบบให้มาเยอะเลยนะคะนี่ค่ะเขาก็จะถามนะคะว่ากินกระเทียมไหมผักบุ้งผักอะไรเนี่ย แล้วก็จะถามว่าแพ้อาหารอะไรไหมอันนี้แบบรวมมิตรนะคะ มีคุปตะตุ๋นด้วยนะคะ มีเป็นคล้ายๆแบบพวกเนื้อสดด้วยมีลูกชิ้นค่ะ แบบรวมมิตร แบบเฉพาะอันนี้ก็มีนะคะ เฉพาะตุ๋นก็มีนะคะ แยกต่างหากก็ได้ อันนี้เผ็ดกลางค่ะลองดู ค่ะถูกต้องค่ะสุปต้ม อุ้ยชายไหมคริสซุปคุณคิดไม่ก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวค่ะแฟนทางบ้านแกก็ไปกินแซนด์วิชมาแล้วแหละ ปรุงก่อน คือสั่งเผ็ดกลางค่ะ ก็คือระดับ2ค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะเผ็ดขนาดไหน เดี๋ยวเรามาปรุงเพิ่มได้ค่ะ อุ้ยนี่ น้ำส้มอันนี้นะคะ ชอบมาก เขาเป็นพริกเอาไปคั่วนะคะ แล้วก็มาโขลกแล้วก็ใส่เป็นน้ำส้ม เขาเรียกน้ำส้มพริก พริกคั่ว เอาพริกสดมาคั่วค่ะ เหมือนแจ่วค่ะที่ใส่น้ำส้ม อันนี้เส้นบุกนะคะแฟนทางบ้าน ถ้วยนี้นะคะ ประมาณ239 บาท หรือ49นี่นะคะ See you up there. No, them not come. Yes. ลุงคิดขึ้นข้างบนไปแล้วค่ะ กินไอติม ไปซื้อไอติมมาจากฟู้ดแลนด์เดี๋ยวป้าเพชซี่จะรีวิวฟู้ดแลนด์ให้ดูนะคะฟู้ดแลนด์ที่อุบลไม่มีนะคะ ไปขึ้นข้างบนแล้วค่ะก็ชอบซื้อไอติมมากินค่ะ อร่อยแล้วค่ะ โอเคมากินกันนะคะ เดี๋ยวเราคุยกันไปด้วยนะคะ เพราะลุงคิดขึ้นข้างบนไปแล้วค่ะ เราก็จะได้ลุยกันเต็มที่ค่ะ แฟนทางบ้าน อ๋อมีแฟนทางบ้านถามบาร์บี้ซี่พิมพ์ถามเข้ามาในคอมเมนต์นะคะ บอกว่าค่าห้องเท่าไหร่ ค่าห้องในแต่ละวันราคาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะตอนที่เรา book อ่ะ เราก็รอบางวันอ่ะ ขึ้นไปถึง 5,900 นะคะ ห้องที่เราอยู่นะก็มีหลายราคานะคะ คือบอกไปบางทีมันเวลาแฟนทางบ้านจะไป book มันก็ไม่ได้ราคาอย่างที่เรา book มา เพราะแต่ละวันนะคะเราก็รอ book มาเกือบ 2-3 อาทิตย์นะคะ ไอ้ที่เรา book ตอนนี้นะคะ มันประมาณเพราะว่ามันจะมีอาหารเช้าด้วยนะคะ ตอนที่เรา book มาตอนแรกอ่ะเรารออยู่มัน 5,500 นะคะต่อคืนนะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็รอเพราะว่าบางวันมันก็ 4,700 บางวันก็แต่ไม่เคยต่ำกว่า 4,500 นะคะ มันแล้วแต่ห้องนะคะ แฟนทางบ้านและอีกอย่าง เวลาเราบอกราคาไปเพราะว่าเรารอ book อะ รอให้มันถูกๆที่สุดนะคะ มันก็ยังไม่ค่อยถูกเพราะว่าโซนนี้โรงแรมจะค่อนข้าง เราก็ทองหล่อก็ไม่เคยมาอยู่เหมือนกันค่ะไม่เคยมาเช่าส่วนใหญ่จะอยู่สุขุมวิทกันนะคะแต่ดีค่ะร้านอาหารเยอะมากค่ะแถวเนี้ย พี่แท็กซี่บอกว่าร้านอาหารเยอะแถวนี้เล่นก็ที่แถวนี้ก็รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ แต่มันจะไปติดช่วงสุขุมวิทเพราะทองหล่อกับสุขุมวิทมันเหมือนมันเชื่อมกันได้อะ เหมือนอย่างเนี้ยค่ะทองหล่อซอย6ซอย8มันก็ทะลุสุขุมวิทซอย55ได้เวลาเราลง BTS ค่ะตรง ทองหล่อนะคะมันก็เดินเดินเข้าซอย สุขุมวิท55มาทะลุที่ทองหล่อ ระหว่างซอย6กับซอย8ได้อย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีเราไม่ค่อยบอกราคาห้องเพราะว่า โรงแรมเขาก็เปลี่ยนตลอดนะคะบางทีช่วงหน้าไฮราคานี้ช่วงนี้ราคานี้อะไรอย่างเงี้ยแต่แฟนทางบ้านเขาเข้าไปใน search ใน Google ได้แล้วมันอยู่ที่ว่าคุณจะเอาห้องแบบไหนอีกอะมันก็มีห้อง สูทห้องไม่สูทห้องธรรมดาห้อง family ห้องอะไรอย่างเงี้ย มันเข้าไปดูได้นะคะเดี๋ยวนี้เพราะว่าทุกคนก็มีโทรศัพท์เนาะมันเช็คได้นะคะเช็คราคาห้องได้หมดนะคะ ก็ search ชื่อโรงแรมเข้าไปแล้วก็ดูราคาห้องเงี้ยที่ Agoda ก็ได้หรือว่าที่ อะไรนะ booking.com ก็ได้นะก็จะเห็นราคา เขาก็จะถามว่าคุณจะเอาห้องแบบไหนอีกมันก็มีแต่ละห้องก็ มีราคาบอกแตกต่างกันออกไปนะคะมาค่ะมาเจอด้วยกันค่ะแฟนทางบ้าน อุ้ยอยากกินค่ะเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอันนี้เส้นบุกนะคะบุกบุกบุกหรือบุกเนี่ยบุกนะคะ เหมือน วุ้นเส้นค่ะแต่ เส้นบุกจะใหญ่กว่าวุ้นเส้นหน่อย แล้วเคี้ยวอะไรเงี้ยกึดๆเหมือนวุ้นเส้น เพียงแต่เส้นจะหนาหนากว่าวุ้นเส้นเรา โอเคขอลอง หมูคุบุตะก่อนนะคะ แบบลวก ลวกแบบเนื้อสดลวกอะไรเงี้ย นุ่ม นุ่มแล้วก็ อร่อย ลูกชิ้น คุบุตะเหมือนกันนะคะ อุ้ยนุ่มอ่ะ เหมือนไม่ได้ใส่แป้งเลยค่ะ feel เหมือนแบบตึกตึกตึกเหมือนเนื้อหมูล้วนๆเลยอ่ะ เย็นๆนะคะ คนจะเต็มเลยนะคะ ร้านอาหารจีนก็เหมือนกันค่ะ แต่ติดกับอาหารจีนมันเหมือนเป็นเบอร์เกอร์ร้านนั้นไม่ค่อยเห็นมีคนนะคะ ลุงคิดอยากจะลองกินอยู่แต่ว่าเขาไม่ค่อยเห็นมีคน เขาก็เลยออกไปกินข้างนอกค่ะ ขอลอง ลูกชิ้นลองไปแล้วอันนี้ก็ลองเนื้อตุ๋น เนื้อคุโบตะตุ๋นนะคะ เหมือนเป็นซี่โครงอ่อนนะคะ ตุ๋นเห็นไหมคะ เนี่ย เห็นอยู่เนาะ ตุ๋นเปื่อยยุ่ยดีมากเลย เขามีลูกชิ้นปิ้งด้วยนะคะเห็นไหมคะแบบเป็นเซตเลยอ่ะ มีแบบลวกด้วย ก็ไปเดินช้อปปิ้งมาเสร็จแล้วแหละค่ะแฟนทางบ้าน มาปซีก็เลยมา กินก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าก่อนเราจะไปดินเนอร์ค่ะก็ ทุ่มกว่าๆนั่นนะคะ มันรอไม่ไหวค่ะเมื่อกี้ก็ไปกินแซนด์วิชก่อนมาปซีก็มากินนี่ก่อน มาได้มารีวิวให้แฟนทางบ้านดูก่อน อร่อยค่ะ ลองแวะมา ลองดูนะคะสักครั้งเหมือนป้าเพชซี่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่รู้เป็นช่วงเนื้อช่วงไหนของคุโบตะนะคะเมื่อกี้เป็นกระดูกอ่อนนะคะอันนี้น่าจะเป็นช่วงเนื้อสะโพกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ต่างชาติก็มากินกันนะคะ มากินกันเยอะอะค่ะ ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะ แฟนทางบ้านก็สรุปนะคะ อร่อยอ่ะ อร่อยเลยคือผ่านเลยนะคะ ใครมาแถวนี้นะคะ ก็ลองมาลิ้มรสได้นะคะเนี่ยค่ะ แถวทองอะไรนะคะ ป้าเพชรซี่ก็จะเข้าโรงแรมเขาอร่อยค่ะ แฟนทางบ้านอร่อยจริงๆค่ะ แล้วลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะคะอันนี้ยังไม่เย็นนะคะ คืออร่อย ถือว่าเป็นน้ำตกอร่อยคือหมูมันเนาะ แบบยิ่งถ้าใครกินเนื้อวากิวเนี่ยได้นะคะก็โอเคเลย อันนี้พอออกมานะคะโรงแรมมันก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอเค อันนี้ชั้นของเราค่ะ